อยู่ในนี้นะแล้วก็ท่านจะทราบเรื่องราวทั้งหมดเทียบคือหมายถึงว่าท่านเห็นอยู่แล้วว่าอะไรคืออะไรนะก็จะเป็นการ เอ่อ
โอเคครับ ครับผม นะ โอเคนะครับ อันนี้อันนี้เป็น เป็นไอ้หนังสือใบรับใบตอบรับก็ได้รับเรื่องของท่านนั่นแหละ
อะไรคะ
นะครับ
หนังสือเหรอเฮ้ยต่างด้าว ต่างด้าว
เข้ามาเจรจากับเรานะแล้ว เราขอเพียงแต่ว่า อย่าอย่าทำแบบนี้นะมันไม่ใช่ยั่งยืน มันไม่มีใครเขาทำกัน
มันเป็นส่วนราชการ
นะ มันเป็นส่วนราชการ
ไม่ใช่สำนักงาน
นะมันไม่มีจะเรียกร้องก็คือว่า ขอเขาหยุดนะหยุดทำแบบนี้ซะนะจะอ้างแล้วก็ขอให้ ลองถามดูจริงๆว่า ทาง คณะการนโยบายรัฐวิสาหกิจเนี่ย มีนโยบายอันนี้จริงหรือเปล่านะฮะแต่ถ้าเป็นอันนั้นจริงผมไม่ค่อยเชื่อเพราะระดับ ระดับอ๋องขนาดนั้นน่ะเขาคงคิดเป็นน่ะว่าถ้าทำอย่างนี้เนี่ยคนจะเดือดร้อนนะฮะไอ้ รัฐบาลยังเยียวยาคนทุกอันอันนี้เป็นลูกค้ารัฐบาลตรงๆเลยนะเป็นลูกค้ารัฐบาล ลูกค้าตัวเองไม่ไม่เยียวยานี่คงไม่ได้
มายื่นเรื่อง
ประชาชน ที่มาใช้บริการ ใน ส่วนราชการนะแล้วก็มีรถรถกอล์ฟก็ได้แบบที่โรงพยาบาลบำรุงเขาทำนะ แล้วก็